มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใครสักคน
โอเคก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผม Dinoz เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราอยู่ใน map Anime Last Stand วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการเอ่อชื่ออะไรนะ การฟาร์มเลเวลนะครับ ว่าด่านไหนได้เยอะที่สุดแล้วก็ฟาร์ม Kill นะว่าด่านไหนได้เยอะที่สุดนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับการฟาร์มเลเวลกันก่อนเลยแล้วกันนะครับมา เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตารางบอกไว้ให้นะครับ แล้วก็อ่า จะมีคลิปบอกเป็นอันเป็นอันนะครับ มา เราไป story ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้มันจะมีทั้งหมดเป็นสี่ สี่ map นะครับ มี Water Park Hollow Planet เอ้ย Desert Water Park Hollow แล้วก็ Planet Namek นะครับ ซึ่ง สี่ ด่านนี้นะครับ ได้เลเวลที่ต่างกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ที่ผมลองไปเล่นๆดูนะ โอเคแป๊บนึง แล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ Act ไม่ว่าจะ Act หนึ่งหรือ Act หกนะครับ จะได้เลเวลเท่ากันนะครับอ่ะผมได้ลองมาดูละ เลเวลเท่ากันแบบเป๊ะเป๊ะจูเบะจูเบะเลยนะครับ ไม่มีไม่มีเกิน ไม่มีขาด ไม่มีตก ไม่มีหล่นเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดมาพูดกันเลยแล้วกันนะครับนะ สำหรับ map อ่าด่านแรกเป็น Desert Village นะครับอ่าที่ผมฟาร์มมาได้ก็คือจะเป็น สิบเลเวลนะครับอ่ะก็จะเป็นของปู่ยามาโมโตะที่ผมเลยลองเอาไปดูนะครับ เป็นของ mythic ผมเอาเลเวลหนึ่งไปใส่ในช่องนะครับ แล้วก็เล่นจนจบว่ามันได้เลเวลมาเท่าไหร่ ก็คือได้มาทั้งหมด สิบเลเวล โอเค ก็ด่าน Desert Village ได้มา สิบเลเวล อันนี้เป็นของ Nightmare นะครับ <coughs> ส่วนอันต่อไป จะเป็น Water Park นะครับ Water Park ผมได้มา สิบห้าเลเวลนะครับ Act หนึ่งกับ Act หกเหมือนกันได้เลเวลเท่ากันนะครับ ส่วน Hollow Hollow นะครับ ได้มา ยี่สิบสองเลเวล ตก map แล้วด่านสุดท้ายนะครับก็คือ Planet Namek นะครับ ผมได้มา ผมได้มาทั้งหมด กี่เลเวลวะ ยี่สิบหกมั้งถ้าผมจะไม่ผิดใช่ไหม ตัวหายละ คือเกม bug มันนึง โอเคมาละ มาดูหน่อยนะครับว่าเราได้ กี่เลเวล อ่ะด่านสุดท้ายจะเป็น ยี่สิบหกเลเวลนะครับ โอเคสำหรับด่านที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือจะเป็น Planet Namek Act หนึ่งนะครับ ก็คือ Act หนึ่ง Nightmare เราลงได้เลยนะครับ Act หนึ่งกับ Act หกได้ของได้เลเวลเท่ากันได้เพชรเท่ากันนะครับ สามารถมาลง Planet Namek Act หนึ่งได้เลย อ่ะ โอเคสำหรับเรื่องเลเวลก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้ไปลง Planet Namek Act หนึ่ง Nightmare โอเค ด่านต่อไปมาเดี๋ยวผมกลับมาที่นี้ก่อนเลยนะกันนะครับสำหรับ เรื่องการฟาร์มคิวนะครับคิวนะเราสามารถเอาไปทำการ ปลดล็อก skill T ได้นะครับ นี่ดู เห็นไหมคิว คิวดูคิวตัวผมเลยแสนแสนสี่อันนี้คือ เอ เอฟ เค นะครับไม่ต้องห่วง มันเยอะเยอะมากนะครับ คิวแสนสี่เนี่ย โอเคเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการฟาร์มคิวอ่ะเราจะมีอยู่สองอย่างนะครับให้ทุกคนเลือกก็คือ อยากอ่าแบบมีเวลานั่งเล่นนะครับกับอยากแค่นั่งเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ปล่อยไว้นานๆนะครับแล้วค่อยกลับมาเล่นอีกที อ่ะมีเวลานั่งเล่นก็คือคนที่เล่น story ส่วนมีเวลาเล่น Infinity นะครับอ่ะก็สามารถไปเล่น Infinity ได้โอเค สำหรับ Story กับ Infinity Story ได้เยอะกว่านะครับถ้าสมมติเรา replay เรา replay อะไรอย่างนี้นะครับโอเคผมจะเทียบให้ดูเลยแล้วกันนะครับ Story นะครับอันที่ได้เยอะที่สุดก็คือด่านละสามร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่าใช่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าคิวนะครับต่อหนึ่งตาใช้เวลาคร่าวๆอันนี้คือรวม teleport รวมอะไรแล้วนะครับอ่าก็คืออยู่ประมาณหกนาที ในหนึ่งชั่วโมงเราจะสามารถฟาร์มได้อยู่ประมาณ เอ่อ สามพันแปด สามพันเจ็ด สามพันแปด นะครับอ่าอยู่ประมาณนี้เนาะต่อหนึ่งชั่วโมง โอเคส่วนอ่าถ้าเป็น Infinity นะครับเราลงไปสมมุติว่าลงห้าสิบ wave อย่างนี้ใช่ไหมมันใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับมันจะได้แค่ประมาณพัน พันสองถึงพันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดอ่ะได้มากกว่านี้ไม่ได้จะได้ประมาณนี้นะครับก็คือไม่ได้ ไม่ได้เท่ากับอ่า ที่เราฟาร์ม story แน่นอนนะครับอืมโอเค สำหรับอ่าใครที่อยากปล่อย เอ เอฟ เค เฉยๆสามารถไปลงเป็นทางด้านของ Infinity ได้เลยแต่จะได้คิวค่อนข้างจะน้อยนะครับผมโอเค อย่าง ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปคุยกันว่าด่านไหนได้ไปทางด้านของคิวเยอะที่สุดนะครับมา ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะครับก็คือ ตั้งแต่ Act เออไม่ใช่ตั้งแต่ Act ดิเออคือทุกทุกด่านนะครับอ่าผมลองเล่นมาดูแล้วนะครับก็คือ เรามันจะไม่มีสุ่มสุ่มมอนเกิดเพิ่มนะครับก็คือถ้าสมมุติเราเล่นเนี่ย Desert ใน Act หนึ่ง Nightmare นะครับอ่ะ ด่านนี้สมมุติเราฟาร์มได้มันไม่สมมุติแล้วกันอ่ะผมฟาร์มด่านนี้ได้สามร้อยหกสิบตาแรกผมลงอีกตาหนึ่งก็ผมก็ได้สามร้อยหกสิบนะครับก็คือทุกด่านมันจะได้เท่ากันหมดเลยมา เดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าด่านไหนมันได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ อันนี้คือผมไปเล่นเป็น อาร์ Nightmare Act หกของทุกๆด่านนะครับโอเค สำหรับด่านแรกนะครับผมผมเล่น Desert Desert Village นะครับอ่ะด่านนี้มีบอสใช้เวลาทั้งหมดจบไปห้านาทีนะครับอันนี้ผมตี เฉลี่ยเฉลี่ยไปก็เป็นหกนาทีที่คิดให้เมื่อกี้นะครับก็คือสามร้อยเจ็ดสิบแปดคิวต่อห้านาทีอ่ะนะครับผมห้า ห้า ห้านาทีสิบหกวินะครับผมสำหรับด่านแรก โอเคส่วนด่านต่อไปเป็น Water Park นะครับ Water Park Water Park ผมใช้เวลาทั้งหมดไปห้านาทียี่สิบสองวิด่านนี้มีตัวบินนะครับผมจำไม่ได้ว่า Desert มีไหมอาจจะไม่มีเนาะแค่มีบอสเฉย อ่าด่านนี้มีตัวบินแล้วก็มีบอสด้วยนะครับจะเป็นด่านสุดท้าย ใช้เวลาไปทั้งหมดห้านาทียี่สิบสองวิ ได้คิวมาสามร้อยห้าสิบหกเอาจริงๆคิวมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับประมาณ ด่านละยี่สิบตัวอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆอ่าจากยี่สิบตัวถ้าถ้าสมมติเราเล่นเป็นอ่าอะไรนะ ระยะเวลานานนะครับจากยี่สิบตัวจะกลายเป็นสองร้อยนะครับ สองพันอะไรเงี้ยนะครับ เออ โอเคส่วนด่านต่อไปก็คือจะเป็น Hollow นะครับ Hollow นี่ก็คือ ด่านนี้ผ่านถ้าสมมติว่า เอ เอฟ เค ผ่านก็ไม่ได้ยากนะครับถ้ามีแบบ สุคุนะตี damage แรงๆหน่อยหรือลอยมัสแตงที่ damage แรงๆหน่อยนะครับ ใช้เวลาจบไปทั้งหมดหกนาทีสามสิบวิแล้วกันประมาณนั้นหกนาทียี่สิบแปดวินะครับ อ่า ได้คิวมาทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับโอเค ด่านสุดท้ายผมใช้เวลาจบไปทั้งหมดห้านาทียี่สิบสามวินะครับได้คิวมาทั้งหมด สามร้อยห้าสิบหกคิวนะครับอ่ะก็คือเอามันจะนี่ มันจะแบบสลับกันนะครับอันนี้ ด่านด่าน Desert นะด่าน Act หกนี้คือเราจะได้สามร้อยเจ็ดสิบแปด สามร้อยห้าสิบหก สามร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วก็สามร้อยห้าสิบหกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้โอเคด่านที่ผมแนะนำก็คือ จะเป็น ด่านนี้เลย Desert Village Act หกนะครับผมด่านนี้ นี่ด่านนี้เลยนะ Nightmare ด้วยนะครับไปลงกันได้จะได้ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบแปดคิวต่อห้านาทีสิบกว่าวินะครับเอออันนี้คือ แบบเวลาเป๊ะๆที่ผมสามารถใช้ในใช้ในการจบ ในใน map นั้นได้เลยนะครับเออด่านนั้นเออ โอเคถ้าคลิปนี้แบบมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะครับนะครับเพิ่งตื่นเนาะแบบทำคลิปเสร็จอะไรเสร็จก็ไปนอนมาแล้วก็เพิ่งตื่นนะครับ โอเคแล้วก็ใครที่มีข้อมูลที่ดีกว่านี้อ่ะหรือว่าคลิปนี้ผมอาจจะพูดอะไรผิดไปนะครับอ่ะ ก็ขอโทษกันด้วยกันนะครับสามารถเขียนเมนไว้ใต้ description เตือนกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแก้ให้อีกทีนึงกันนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ See you tomorrow goodbye good night นะครับมีอะไรอยากให้สอน เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับบ๊ายบาย